ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะโอโรเบสนะครับดูนะครับลองขึ้นเทรลเลอร์นะครับ สองคันเลยนะครับแบกทั้งคันเล็กและก็คันใหญ่นะครับ งานนี้ตูดกับชนกันนะครับนี่ฮะ เฉียดนิดเดียวครับขึ้นได้ครับพอดีเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับงานกันนะครับเคลียร์ป่าครับ ตีป่าวันนี้เอาไปสองคันครับ สิบล้อก็จะคู่กับแมคโครคันใหญ่นะครับส่วนหกล้อก็ คู่กับคันเล็กนะครับ วันนี้เอาจะตัวแดงมาเลยครับสองคันนะครับ หนักเอาเรื่องครับ ออกตัวเต็มไม่ได้ครับ ไปแล้วครับแต่ไปได้ครับ รอเยอะสยางครับโรเวทของเราครับสามหกศูนย์ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ฟ้าร้องตลอดเวลาเลยนะครับ นะครับ เข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับ อย่างหนักนะครับ โอ้ครับคอซอยแสบๆ ซอยแคบครับค่อยๆไปครับ ถอยไหมครับไม่ได้ครับ ทางแคบเกินครับดูครับฝั่งนี้ มีการเคลียร์เส้นทางครับ เอาต้นไม้เล็กๆออกก่อนนะครับ แบกสองคันครับยังหนักเลยนะครับ ถึงที่แล้วครับ เอาคันใหญ่ลงก่อนนะครับ นี่คันเล็ก ถ่วงอยู่ข้างหน้าครับ นี่นะครับนางงานของเรานะครับ นี่ครับเราจะเอาต้นไม้เล็กๆนี่ออกแล้วครับแล้วก็จะขุดดิน ถอยดินกันสองคันนะครับ สิบล้อกับหกล้อนะครับ โชว์เสียงครับ นะครับวันนี้เอาแต่สาวกฮีโน่มาครับ เกาะโบกันแล้วครับสองคันนี้ เอานะครับ สิบล้อครับเข้าคันใหญ่นะครับ หกล้อเข้าคันเล็กกันนะครับ มาครับเล่นบรรยากาศ ฝนจะตกแล้วครับตอนนี้ ก็เร่งถ่ายทำกันนะครับ เอาครับลุยกันเลยครับ เป็นการ ขุดดินเนินสูงนะครับ เขาเรียกว่าตีปลวกครับ งานนี้ตีจอมปลวกนะครับ มาดูครับคันเล็กคันใหญ่ครับคันไหนจะเต็มก่อนกันครับ นี่ครับคุ้มค่าจริงครับ โลเบกของเราครับ จัดมาสองคันครับรู้อย่างนี้ขนตั้งนานแล้วครับ เพิ่งทดลองขนวันนี้นะครับขนได้สองคันเลย ดินสวยๆครับแบบนี้ครับ ดินทรายสวยๆครับ ปนรากต้นไม้ไปด้วย กลิ่น หอมรากไม้ครับเหมือนรถของจริงเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นรถโมเดลนะครับ ได้กลิ่นไอก็ไอธรรมชาติกลิ่นไอธรรมชาติ หอมรากไม้ครับก็ คิดถึงวัยเด็กกันเลยนะครับ งานนี้อัดกล่องครับ คันเล็กครับมีการยัดกล่องครับ ไม่ได้ออกงานนานเลยครับฝน เมื่อวานก็ตกครับวันนี้ก็กำลังจะฝนตกครับแต่ว่าผมรีบถ่ายก็ทำก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับ สำหรับสาวกรถไถฟอร์ดก็รอกันก่อนนะครับผมกำลังทำผานอยู่นะครับ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนครับ ไถดินทรายกันให้ดูกันนะครับตอนนี้ผานกำลังขึ้นโครงนะครับ มาครับ เตรียมพร้อมกันครับ หกล้อครับจะหอนดีกว่าครับ ตามจุดกันติดๆเลยครับ นี่ครับเอามาถมสระนี้นะครับ เอาครับหกล้อถอยก่อนนะครับ พ่อครับ ไมโครอยู่ไกลด้วยครับ เดี๋ยวตกลงไปครับ สุดลำครับงานนี้ครับ รถไถแทบไม่ต้องดันนะครับ งานนี้สับโดดครับ งานนี้สับโดดแน่นอนครับงานนี้ โอเคครับได้ครับเพียงหนึ่งครับ น่าจะได้กันคนละเที่ยวนะครับ สิบล้อหนักเกินครับเทียบออกตัวไม่ได้ครับ นะครับถอยส่งยาวๆครับ โอ้โหสิบล้อครับลง ยกได้ครับไม่เอียงเท่าไหร่ครับ ความแรงของเขาครับ ดำลงครับงานนี้ เอาครับ เรากระชากดูสิครับโอ้ดีดำขึ้นแล้วครับ ได้ครับ โอเคครับโอ้โห โหดจัดครับโอ้ลงแล้วครับโอเคครับ ก็วันนี้ครับคลิปนี้ครับสนุกสนานนะครับ โอ้กองดินอย่างใหญ่เลยนะครับเอาละครับผมรอถอยลงบ้างครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ่าย เอฟ ซี ดูกันนะครับ ก็ยังไงก็ลืมกดแชร์กดไลค์ครับกดติดตามให้ช่องช่างติ๊กมาเดียวด้วยนะครับอย่าลืมตามต่อคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสวัสดีครับ